รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีกร้อยกว่าประเทศทั่วโลก เข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ
สัมผัสศิลปะชั้นสูงณพิพิธภัณฑ์หัวโขนทรงคุณค่าแห่งแรกของโลก ปลุกพลังเยาวชนไทยห่างไกลการพนันรวมพลังสร้างสรรค์ขับเคลื่อนสังคม กับอาจารย์ศักดิ์ชัยพฤติภักดิ์เลขานุการมูลนิธิปัญญาวุฒิ และเผ็ดร้อนอร่อยเนื้อแน่น กับเมนูเนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนู
วันนี้พิเศษมาก ๆ ปอพามาที่นี่เลยค่ะ เอ็ทตี้บีโล อยู่ณชั้น G สยาม Paragon ไม่รอช้านะคะ เราไปเจอเจ้าของร้านแสนสวยกันเลยตามปอมาเลยค่ะ เจอแล้วนะคะ ยืนสวยอยู่ตรงนี้เลยค่ะท่านผู้ชมคะ สวัสดีค่ะ วาไรตี้สี่ภาคขอต้อนรับคุณยี่หรานเจ้าของ เอ็ทตี้บีโล คุณยี่หรานคะตู้นี้คืออะไรคะ
อันนี้คือเป็นตู้คาเวียร์ค่ะ อันดับแรกนี่คือคาเวียรี่เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เชฟมิชลินใช้มากที่สุดทั่วโลกเลย นอกจากนี้ก็ยังมีแบรนด์เจเวอรี่นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์จากอิตาลีเก่าแก่ที่สุด
ค่ะ
ได้รับการยอมรับจาก caviar connoisseur หรือคนที่เป็นคนที่ชอบแล้วก็รักคาเวียร์จริงๆค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าบริหารโดยคนไทยนะคะ อาหารทะเลที่ เอ็ทตี้บีโล ไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมคะ ต่างยังไงคะ
ใช่ค่ะอาหารทะเลของที่นี่เนี่ยเริ่มต้นจากธรรมชาติซีฟู้ดเนี่ยนะคะเป็นธุรกิจของบริษัทของเราค่ะเวลาเราจับสดจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยเราการันตีเลยว่ามาถึงเมืองไทยภายใน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็นำอาหารทะเลเหล่านี้เนี่ยมาส่งยังสาขาของเรา จาก vision ของเราเราต้องการที่จะสร้างสังคมสุขภาพดีจากอาหารทะเล
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนอกจากลูกค้าสามารถที่จะนำวัตถุดิบไปปรุงเองที่บ้านนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีร้านอาหารอย่าง Eighty Below เนี่ยปรุงให้ลูกค้าได้ด้วยทำให้ลูกค้าสะดวก
สำคัญที่สุดต้องสดใหม่เสมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณภาพเนี่ยสำคัญที่สุดจริงๆ
โอ้โห ว่าแล้วอยากเห็นแล้วค่ะว่าสดขนาดไหนท่านผู้ชมตามไปดูเลยนะคะคุณยี่หลานพาปอชมหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
จากที่เห็นเนี่ยจะมีแซลมอนจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะที่อยู่กับเราตัวที่เป็น
โอ้โห
King Salmon อันนี้จากนิวซีแลนด์
อ๋อ
เราเรียกเขาว่า Ora King Salmon เป็นการคัดสายพันธุ์
โอ้โห
King Salmon ที่ดีที่สุด แล้วเราก็เป็นผู้นำเข้าเพียงผู้เดียวที่สามารถนำเข้ามาได้ อย่างตัวฮามาจิอันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราใช้เทคนิคที่เราเรียกว่าอิคิจิเมะคือ
อืม
จับสดขึ้นมาปุ๊บเสร็จแล้วเราก็เจาะเลือดออกเพื่อให้สดที่สุด อันนี้คืออย่างปลาหิมะหรือถ้าหากภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Chilean sea bass ซึ่งอันเนี้ยขนาดเท่านี้แล้วก็คุณภาพแบบเนี้ยความสีขาวแบบเนี้ย
ค่ะ
หาไม่ได้ง่ายนะคะ อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่า
อืม
ห้าดาวเลยจริงๆ วันนี้เราก็เตรียมมาเมนูพิเศษมาให้พี่ปอเลย
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ค่ะ เราเอา Ora King Salmon เนี่ยเอาไป dry age นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นเมนูที่เป็น signature ของเรา
โอ
รมควันกันต่อหน้าลูกค้าเลย
้ แต่ตอนนี้คุณยี่หรันคะไปเที่ยวกันก่อนเนาะ
โอเคเลยค่ะ
ในช่วงวิถีสี่ภาคค่ะวันนี้น้องปุ๊กกี้จะพาไปที่สวนนงนุชพัทยาเดี๋ยวกลับมาเจอเมนูสุดยอดของที่นี่กันนะคะ
ช่วงวิถีสี่ภาคสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยอร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนานน้ำดื่มตราสถานีรักโลก
ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ปุกกี้จะพาไปชมโซนใหม่สุดวิจิตรตระการตา จะเป็นที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะปุกกี้กำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมโซนใหม่ของสวนนงนุชพัทยาค่ะ ที่บอกเลยนะคะว่ามาที่นี่ห้ามพลาดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
และที่นี่คือพิพิธภัณฑ์หัวโขน แหล่งเรียนรู้ศิลปกรรมไทยชั้นสูงแห่งแรกของโลก ที่รวบรวมหัวโขนไว้มากที่สุดค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ชุด คือ หัวโขนชุดอนุรักษ์แบบโบราณ หัวโขนบรมครู และหัวโขนรามเกียรติ์ค่ะ นอกจากนั้นยังมีห้องสาธิตงานผลิตหัวโขน ห้องเขียนลายตกแต่งหัวโขน และห้องปักสะดึงไทยหุ่นกระบอกค่ะ ซึ่งเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ เพื่อให้มาศึกษาเรียนรู้ และตระหนักถึงคุณค่าเอกลักษณ์ศิลปกรรมไทยของเราค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ยังมีการจัดแสดงหุ่นกระบอกที่เป็นตัวละครในวรรณคดีไทยด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ มีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ปุกกี้อยากจะนำเสนอ และบอกเลยว่าหาชมได้ยากมากๆค่ะ กับนี่เลยค่ะ ศิลปะการเรียงหินฝาผนังนั่นเองค่ะคุณผู้ชม โดยที่นี่นะคะเขาจะมีการเรียงหินฝาผนัง เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของวรรณคดีไทยหลายเรื่องมากเลยค่ะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเป็นครั้งแรกของปุกกี้เลยค่ะ ที่ได้มาเห็นศิลปะที่สวยงามแบบนี้ และที่สำคัญนะคะ มีความประณีตบรรจงมากๆเลยค่ะ
และที่เห็นนี้คือราชรถในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ซึ่งมีความวิจิตรงดงาม และยากที่จะหาชมได้ใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ขอย้ำเลยค่ะว่า ห้องพิพิธภัณฑ์หัวโขนที่นี่ต้องห้ามพลาดมาชมเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ทั้งสวนสวยวิวทิวทัศน์ดี มีต้นไม้ดอกไม้รูปปั้นสัตว์น้อยใหญ่ และยังมีพิพิธภัณฑ์ที่เป็นแหล่งเรียนรู้อีกด้วย โอ้โห บอกเลยนะคะว่าการมาสวนนงนุชพัทยาของบุกกี้วันนี้คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ ที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เอกลักษณ์ไทยทุกแขนงได้อย่างดีเลยละค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมมีเวลาว่างก็อย่าลืมลองมาเที่ยวกันดูนะคะ ช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องพุกกี้มากค่ะ กลับมาที่นี่ Eighty Below by ธรรมชาติซีฟู้ดเมนูพิเศษมาแล้ว สุดยอดเลย มาดูเมนูพิเศษกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม ว้าว มีความรู้สึกว่าเรามาจากแบบเตาย่างแบบสดๆเลยโอ้โหสุดยอด
ใช่ค่ะเพราะว่าเตาย่างเราเป็นเตาย่างถ่านด้วย
และนี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นหอยที่มาจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ
ว้าวในหนึ่งจานหลายประเทศเลยนะคะที่มาอ่ะแล้วด้านนี้ค่ะ
ใช่ อันนี้เป็น platter ที่เป็นพรีเมียมที่สุดของเราแล้วจริงๆ ถ้าหากว่าใครมาทานที่ Eighty Below เราไม่ได้ทานอันนี้เนี่ยคือถือว่าพลาดมากจริงๆใช่ค่ะมีทั้งคาเวียร์แล้วก็มีทั้งตัว
โอ้โหแสดงว่ามาไม่ถึงเลยนะคะ ต้องสั่ง
lobster นะคะ แล้วก็ซาชิมิ แล้วก็อีกที่สำคัญเนี่ยคือมีกุ้งคาราเบเนรอสซึ่งแพงที่สุดในโลกด้วย
ว้าววันนี้จะได้กินของแพงมากๆเลยนะคะแต่ที่สำคัญคือเป็นของคุณภาพ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะ และนี่คืออะไรคะ
อันนี้เนี่ยเป็นวิธีการทานนะคะ แบบคาเวียร์แบบถูกต้องทานกับเบอรินี่
อืม
แล้วก็จะมีเครื่องเคียงเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
ในการทาน
ข้องใจมากเลยอ่ะ Eighty Below ชื่อนี้ท่านได้มาแต่ใดคะ
ค่ะ ก็คือ Eighty Below เนี่ยเป็นชื่อที่อาหารทะเลของเราทั้งหมดเนี่ยมาจากที่ความลึกที่ แปดสิบ ฟุต ซึ่งเป็นความลึกที่อาหารทะเลมีความอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
แล้วก็มีคุณภาพที่ดีที่สุดด้วยค่ะพี่ปอ
อ๋อ ขอเชิญเชฟเลยค่ะยืนรออยู่แล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ติดตามไม่ได้จริงๆขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคจากนั้นคุณยี่รานค่ะยังคงอยู่กับเรากับเรื่องราวดีๆของ Eighty Below เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย อร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้ง ความอร่อยในตำนาน
คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ คือบุคคลผู้มีบทบาทด้านสื่อสารมวลชนมาตลอดชีวิตการทำงาน โลดแล่นบนสนามข่าวมาทุกแขนง ทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ สื่อออนไลน์ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง บนพื้นฐานมาตรฐานจรรยาบรรณสื่อ และมีหลักคิดมุมมองทางด้านสังคมศาสตร์หลากหลายมิติ กระทั่งบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ร่วมบุกเบิกสถานีโทรทัศน์สาธารณะไทย พี บี เอส เป็นต้น สำเร็จการศึกษา ศิลปศาสตร์บัณฑิต คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และหลักสูตร World Economic Writing International Institution for Journalism Berlin เอฟ อาร์ จี ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสม วันนี้ได้เดินหน้าปักหมุดเป้าหมายอันยิ่งใหญ่กับภารกิจในการพัฒนาศักยภาพเยาวชนไทยให้เก่งรอบด้าน ห่างไกลการพนัน สู่การเป็นคนคุณภาพที่สร้างสรรค์ขับเคลื่อนสังคมและประเทศชาติ กิจกรรมนี้น่าสนใจอย่างไร เราจะไปรับฟังพร้อมๆกันกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค เลขานุการมูลนิธิปัญญาวุฒิ อาจารย์ศักดิ์ชัย พฤทธิพักษ์
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็นั่งอยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยพฤทธิพักษ์เลขานุการมูลนิธิปัญญาวุฒิค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะอาจารย์คะย้อนเวลาไปเด็กชายศักดิ์ชัยเป็นเด็กแบบไหนคะ
ก็คือเป็นเด็กที่คลุกคลีอยู่กับแม่น้ำมาทั้งชีวิตเลยนะ
อ๋อ
เอ่อบ้านอยู่ใกล้กับแม่น้ำท่าจีน เราถูกส่งมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองตั้งแต่เก้าขวบ
ฮะเก้าขวบ
มาเป็นนักเด็กนักเรียนประจำ ปกติเนี่ยเด็กจากต่างจังหวัดเข้ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะจัดสรรเงินส่งให้เป็นรายเดือนใช่ไหมฮะแต่เอ่อคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยไม่เคยส่งให้เป็นรายเดือนนะ
ค่ะ ค่ะ อ้าว
เขาบอกว่าหมดแล้วจะได้กลับบ้าน
อ๋อมาขอเบิกตังค์จะได้มาเจอคุณพ่อคุณแม่
ใช่ก็คือถ้าถ้าถ้าส่งไปรายเดือนจะไม่เห็นหัวเลย
อุ๊ยอุ๊ยดีดีเป็นวิธีที่ดีนะคะก็ได้เจอคุณพ่อคุณแม่ตลอดนะคะ
<laughs> อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
เป็นสายใยรักผูกพันเชื่อมโยงแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจจนกระทั่งวันหนึ่งถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้อาจารย์หันเหเข้ามาทำงานทางด้านสายสื่อสารมวลชนอยากจะให้เล่าถึงจุดเปลี่ยนตรงนั้นหน่อยค่ะ
ครับ ฮะ อืม คือในแวดวงสื่อสารมวลชนไทยเนี่ยไม่เคยมีการเปิดสมัครแล้วก็สอบเข้านะ
ค่ะ
ไทยรัฐเป็นครั้งแรกที่เปิดให้คนเนี่ยที่เรียนปริญญาตรีเนี่ย
ค่ะ
สามารถสมัครแล้วก็ไปสอบแข่งขันกันเข้าไปเป็นผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นั่นคือพศ
สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จำแม่นเลย
แล้วโอ้โฮแล้วก็ทำสำเร็จด้วยใช่ไหมคะ
ครับเอ่อมีคนเข้าไปสอบเนี่ยแข่งขันกันประมาณหกร้อยคน
แล้วก็ได้รับการคัดเลือกด้วย
สิบสาม คน
โอ้โฮสุดยอดเลยค่ะ
ครับ ฮะ
แล้วงานแรกที่ได้รับผิดชอบค่ะ
ก็เป็นผู้สื่อข่าวอาชญากรรม
โอ้โฮแรงเลย
ครับ คือผมว่าในชีวิตคนข่าวนะ
ค่ะ
สนามข่าวอาชญากรรมเนี่ยเป็นสนามที่ครบเครื่องทุกอย่าง เอ่อ ลักวิ่งชิงปล้นก็ขึ้นโรงพัก
โอ้โฮ ลักวิ่งชิงปล้นครบเลย
ทุกอย่างคดีความทุกประเภท
ค่ะ ไปแจ้งความ
ฮะ
ค่ะ อาจารย์มองว่าบทบาทของความเป็นสื่อในยุคปัจจุบัน ถ้าเทียบกับอดีต มีความแตกต่างกันอย่างไร
ครับ
แล้วก็ต้องมีการปรับตัวไปสู่ยุคโลกอนาคตอย่างไรบ้างค่ะ
อยากจะยืมคำของบิลเกตเนี่ย Content is king นะ เนื้อหาสาระของของข่าวสารไม่เคยตาย แล้วก็มันจะมีเครื่องมือใหม่ๆ ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการนำสาร สิ่งที่เราเห็นในวันนี้บนสื่อที่มีเครื่องมือพร้อมเนี่ย
ค่ะ
ผมค่อนข้างจะเศร้าใจ เนื้อหาบนหน้าจอโทรทัศน์
ค่ะ
มันจะกลายเป็นคลิปนิวมากกว่า ช่องนู้นก็เอาคลิปนี้มาออก ช่องนี้ก็เอาคลิปนั้นมาออก
อ๋อกลายเป็นสื่อโทรทัศน์อาศัย
เอ่อออนไลน์
ข้อมูลจากทางออนไลน์ไปมันกลับกันใช่ไหมคะจริง
ครับ อ่า
ๆ แล้วเทคโนโลยีทางด้านสื่อสารมวลชนก้าวล้ำ
ครับ
ตัวคอนเทนต์ก็คือคนที่ผลิตคอนเทนต์ก็คือบุคลากร
ครับ
คนนี่แหละเราควรจะต้องก้าวตามให้ทัน
ใช่
อาจารย์ได้มีหลักสูตรหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้เหล่านี้บ้างไหมคะ
คือเราก็พยายามที่จะพัฒนาด้วยการจับมือกับกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆที่มีความเห็นร่วมกันว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าขืนให้เป็นแบบนี้เนี่ยนับวันสื่อมันมีแต่จะถอยหลังถอยหลังนะแล้วคอนเทนต์หลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะแฟบลงแฟบลง
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการรวมตัวกันตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมานะฮะ
นั่นก็คือ
มูลนิธิปัญญาวุฒิ
อยากจะขออาจารย์ช่วยขยายความถึงวัตถุประสงค์หน่อยค่ะ
ครับนอกเหนือจากเราจะโฟกัสเรื่องสื่อทั้งทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์นวนิยายแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราต้องขยายบทบาทว่าเราต้องช่วยกันดูแลสังคมด้วยนะครับแล้วเด็กๆและเยาวชนเนี่ยก็เป็นเป็นสมาชิกที่สำคัญของสังคมและเป็นอนาคตข้างหน้าของของสังคมของประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ประการแรกก็คือส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงสื่ออย่างรู้เท่าทันนะ
ค่ะ
และประการที่สองก็คือว่าส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและก็บันเทิงแล้วประเด็นที่สามเนี่ยก็คือส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาค้นคว้าวิชาการที่เกี่ยวข้องกับสื่อศิลปะวัฒนธรรมนะครับประเด็นสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยนะครับก็คือการส่งเสริมสนับสนุนการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านสื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ พอฟังแบบนี้แล้วถือว่าเป็นภารกิจที่สามารถสร้างชาติ สร้างอนาคตได้เลยนะคะ
อือฮึ ครับ
แล้วทั้งหมดจะขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับอ่าส่วนหนึ่งก็คือเราก็มามาเกี่ยวโยงกับเอ่อคิดใสไทยแลนด์ก็เรื่องของการสร้างเสริมคุณภาพเด็กและเยาวชนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะทางมูลนิธิมองเห็นหรือคาดหวังอะไรจากโครงการนี้คะ
ครับเราก็คาดหวังว่ามูลนิธิน่าจะเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะช่วย สร้างโอกาสให้เด็กเนี่ยได้แสดงขีดความสามารถคือปล่อยพลังของเขาในมิติด้านบวกออกมาแล้วก็หลีกเลี่ยงให้ไกลจากเรื่องของการพนัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เด็กๆเข้ามาที่โครงการ เด็กๆจะได้สัมผัสกับอะไรบ้างที่มูลนิธิเตรียมไว้ให้ค่ะ
อ่าฮะก็จะได้มีโอกาสพบกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในหลายๆด้านด้วยกัน
ค่ะ อ๋อทั้งร้องเล่นเต้นแสดง
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ได้รับความรู้จากกูรูผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลยนะคะ
ครับ อืมอีกส่วนหนึ่งที่เราเราได้คิดกันไว้แต่ยังไม่ได้ขยับเอ่อเดินหน้านะครับก็คือว่าเราอยากจะจัดกิจกรรมพาเยี่ยมบ้านนักเขียนนักประพันธ์นะครับ
อ๋อ
เด็กๆเหล่านี้เนี่ยเราคาดหวังว่าเขาจะโตขึ้นมาแล้วเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าให้คนไทยได้ชื่นชมไปพร้อมๆกัน
ค่ะ อื มค่ะ
นะครับ
ยังมีอะไรในชีวิตของอาจารย์อีกบ้างคะที่ฝันอยากจะทำต่อไปในอนาคตค่ะ
มีความฝันว่าเราอยากจะยกระดับคุณภาพของงานละครงานภาพยนตร์ของไทยเนี่ย
ค่ะ
ให้ดีขึ้นไม่แพ้เกาหลี เพราะว่าย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคุณปอ
ค่ะ
เราบาดเจ็บสาหัสจากวิกฤตต้มยำกุ้งพร้อมๆกับเกาหลีเลยนะแต่วันนี้เกาหลีเนี่ยเป็นยังไงซีรีส์เขาเนี่ยโอ้โหติดกันงอมแงมทั้งโลก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วภาพยนตร์เขาเนี่ยขึ้นไปสู่ระดับออสการ์แล้ว
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับเราต้องปลดล็อกตัวเองให้ได้แล้วก็ก้าวพุ่งทะยานไปไปในจุดนั้นเหมือนกับที่วันนี้เริ่มมีการพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ที่มีอานุภาพอย่างสูงมากที่เราฝันว่าเฮ้ยคนไทยเนี่ยมีทุนทางวัฒนธรรมมหาศาลเราใช้พลังตรงนี้ในการนำพาประเทศเราได้ครับ
วันนี้ถ้าจะหันมามองสุภาพบุรุษที่ชื่อศักดิ์ชัยพฤทธิภักดิ์เป็นผู้ชายแบบไหนเป็นคนอย่างไรคะ
เป็นคนธรรมดาติดดินแบกระดินเราใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่ายนะครับด้วยความสมถะรู้ว่าเราคือใครมีสติครองตนอยู่ตลอดเวลาสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือสิ่งที่ดีงามสักแค่ไหนที่มันเข้ามาปะทะเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็ตั้งอยู่ในความมีสตินะครับ
อาจารย์มองว่าความสำเร็จในชีวิตที่ได้รับเนี่ยอาจารย์มีหลักคิดอะไรที่ยึดไว้อยู่ค่ะ
คือห้าสดมของในหลวงรัชกาลที่เก้าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ก็คือเรื่องของความพอประมาณ
ค่ะ
มีเหตุมีผล
ค่ะ
มีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ใฝ่รู้
ค่ะ
ใฝ่ดีนี่คือห้าสดมที่รัชกาลที่เก้าได้พระราชทานเป็นมรดกเอาไว้ให้กับโลกนี้ทั้งโลกนะครับแล้วผมก็ยึดในในการ ดำเนินชีวิตตลอดมานะครับ
และวันนี้นอกจากจะทำหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นคนข่าว อาจารย์ก็ยังทำงานทั้งหมดด้วยจิตวิญญาณของความเป็นคนไทย ที่สำนึกรักแผ่นดินเกิดแล้วคิดที่จะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิดอยู่เสมอ
อือฮึ ครับ
ด้วยการทำหน้าที่เป็นเลขานุการมูลนิธิปัญญาวุฒิ มูลนิธิที่เป็นองค์กรขับเคลื่อนการทำความดีสู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน และอย่างแท้จริงด้วยค่ะ วันนี้วาไรตี้สี่ภาคขอขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะคะ บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่เราภาคภูมิใจ ท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยพฤทธิพักษ์ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคนะคะ และตอนนี้ปอยังคงอยู่กับคุณยี่หร่านนะ เอ็ทตี้บีโล by ธรรมชาติซีฟู้ด โซนนี้คืออะไรคะ
เป็นโซนที่เราเรียกว่า Micro Cannery นะคะพี่ปอก็คือเราเอาอาหารทะเลเนี้ยเอามาทำเป็นอาหารกระป๋องแบบง่ายๆแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่าจะเอาซอสอะไรค่ะ
ค่ะ อ๋อ สุดยอดเลยค่ะ มาที่นี่ตื่นตาตื่นใจจริงๆนะคะ ตอนนี้ได้เวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับช่วงเมนูสี่ภาคไปชมกันเลยค่ะ
เมนูสี่ภาคอาทิตย์นี้ เรียกว่าเน้นทั้งหน้าตาและรสชาติความอร่อยกับเมนูเนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนู สูตรเด็ดจากร้านเอกเขนกแปดริ้ว ฉะเชิงเทราค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ เนื้อปู พริกขี้หนู พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าแดง กระเทียม ใบมะกรูด ซอสพริก น้ำมันพืช น้ำตาลทราย น้ำสต๊อก ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองค่ะ ขั้นตอนการทำเริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชเพื่อเจียวกระเทียม ตามด้วยพริกขี้หนูโขลก พริกไทยอ่อน น้ำสต๊อก น้ำตาลทราย และซอสพริก จากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองอีกเล็กน้อยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน และปิดท้ายใส่เนื้อปูลงไป ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูด แล้วผัดต่อสักครู่จนส่งกลิ่นหอม เท่านี้ก็จะได้เมนูเนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนู ในแบบฉบับเมืองแปดริ้วนำมาจัดใส่จานและเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ เต็มอิ่มความอร่อยกันไปเลยค่ะ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
จากเมนูสี่ภาคมาที่นี่ค่ะ นี่คือตู้อะไรคะ
อันนี้เราเรียกเขาว่าตู้ dry age ค่ะพี่ปอ อันนี้จะเป็นการทำให้คุณภาพของเนื้อปลาเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะเป็นการลดความชื้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เนื้อของปลามีความนุ่ม แล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เป็นธรรมชาติของเขา
อ๋อ
เป็นการเพิ่มอูมามิของเขา
ใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดทั่วประเทศอยากจะชิมสินค้าของธรรมชาติซีฟู้ดง่ายมากๆเพียงแค่
ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ธรรมชาติซีฟู้ด ดอท คอม เลยค่ะ
นี่ จัดส่งถึงบ้านเลยนะคะโอ้วันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้วาไรตี้สี่ภาคมาเยี่ยมชมค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ปอ
และอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีเรามีเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยมาฝากท่านแบบนี้ทางททบห้ากฎหมายเลขห้าค่ะ วันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไป ในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ